บรรยากาศ ที่ลานกลางเต็นท์เขาใหญ่ลำตาคอง ห้ามให้อาหารลิง มีนักท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวอยู่บางตา ไม่เยอะ นี่เด็กแว้น มีเด็กแว้นด้วย ฟิวไปเลย นี่จะไปสะพานแขวน
สามสิบสองจุดห้าองศา สามสิบสองจุดศูนย์องศา อุณหภูมิณขณะนี้ ก็เกือบกับ เท่าบ้านเรา
ลำตาคอง ลำตาคองค่ะ มา มาสวนสัตว์เปิดลำตาคอง แต่แว้ง
เขาหาย เขาหายไปไหน ใครขโมยของหาย โอ้ยซ่อมซ่อมซ่อมอันนี้ใส่แทน
ย้อนแสง
อันนี้ใส่แทนไหม เอาใส่แทนป่ะ
มันย้อนแสง โอ้ยตรงนั้นร่มนั้นพ่อ
โอ้นี่ไงไก่ป่า
ไหน
นี่ นี่ไก่ป่าไงตัวที่ขันเสียงแหลมอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้จะไกลจะเห็นไหมเนี่ย
เออโอ้ยมีสองตัวนะ
เอาพ่อถ่ายดิ ถ่าย ยังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไก่ป่าเดี๋ยวซูมไก่ป่าให้ดูนะ
ไม่ถึงหรอก
เฮ้ย
พ่อเราจะเดินได้ไหมเนี่ย
ทำไมจะไม่ได้นี่ไง
มันชำรุดเปล่าพ่อทำไมมีอย่างนี้
เห็นแล้ว นี่ไงไก่ป่าสองตัวเดินอยู่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหมูข้ามสะพานดีกว่า หมูข้ามสะพาน ว้าย สะพานในตำนาน
อ๋ออย่างนี้ โอ้ โอ้ จะเจอที่โยก น่ากลัวนะเนี่ย